ตอนนี้ครูอยู่ที่ปารีสแล้วนะคะ มาถึงปารีสแล้ว เอิ่มเดินทางเหนื่อยมากนะ แล้วก็รอขึ้นเครื่อง ตอนนี้กำลังจะไปขึ้นเครื่องแล้วนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อทักทายทุกคนแป๊บหนึ่งเราก็จะให้หนึ่งวิธีเอ่อเปลี่ยนพลังงานนะคะ เปลี่ยนสถานการณ์ให้มารับใช้คุณ วิธีเปลี่ยนสถานการณ์ให้มารับใช้คุณ เปลี่ยนยังไงอ่ะ เดี๋ยวไปเอาเดินไปละนะ เดี๋ยวเดินไปด้วยกัน โอ้ดูสิ ดูสิ ดูสิ สนามบินคนเยอะมากนะคะ เดี๋ยวก็จะเดินขึ้นเครื่องแล้ว จะเดินขึ้นเครื่องแล้วนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเรามาผิดทาง เดี๋ยวครูจะไปตรงนู้น ไปตรงนู้นนะคะ อ่ะ วิธีใครเข้ามาทักทายนะคะ ตอนนี้อยู่สนามบิน ครูออกมาจากมิลานนะคะ อืม เดินมาอยู่ตรงนี้ อืม โอเค เรามารอตรงนี้นะคะ อ่ะ ใครเข้ามาแล้วทักทายนะ ทักทายได้เลย อืม ไปดูข้างหลังนู้น เออเมื่อกี้เดินมันกล้องก็เลยสั่นนะคะ อ่า ใครเข้าแล้วทักทายได้เลย เสียงครูหายไป แต่ได้พลังมาเต็มๆเลยนะคะ วันนี้ครูจะให้หนึ่งวิธี อ่ะ เดี๋ยวครูลองแชร์สิ อืม ไหนมีใครอยู่บ้างเนี่ย เขียนเข้ามาทักทายนะคะ อยู่ที่ไหนกันบ้าง ตอนนี้ที่เมืองไทยกี่โมงแล้ว เอ่อครูจะให้หนึ่งวิธีเปลี่ยนสถานการณ์ให้มารับใช้คุณนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเจอสถานการณ์ลบๆ หรือเจอสถานสถานการณ์ที่มันเหมือนกับเหมือนกับเอ่อคุณหาทางออกไม่ได้ หรือว่าเหมือนกับว่าคุณกำลังเจออะไรโชคร้ายโชคร้ายหรือว่าไม่ดีอยู่นะคะ ให้เปลี่ยนสถานการณ์นั้นมารับใช้คุณยังไงก็คือสมมติเอิ่มรถรถคุณไปเฉี่ยวชนเขาหรือเขามาเฉี่ยวชนคุณ คุณก็ต้องเปลี่ยนสถานการณ์นั้นโดยการเปลี่ยนวิธีคิดว่าดีฉันจะได้ระวังตัวขึ้นนะคะ ดีฉันจะได้เอ่อไม่ต้องขับแบบขับแบบเอ่อใจลอย ฉันจะต้องมีสติมากขึ้นเห็นไหมคะเปลี่ยนสถานการณ์ให้มารับใช้คุณมันจะทำให้คุณเอ่อมีความระมัดระวังและรอบคอบมากขึ้นนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวครูก็ต่อแถวไปเข้านะคะ เข้าไปขึ้นเครื่องบินวู้ดูสิได้พลังงานเต็มๆเลยเอ่อครูลงรูปยังไม่หมดเลยนะ ไปเที่ยว ไปเที่ยวมิลานสนุกมากค่ะครูรอขึ้นครูรอนะ เดี๋ยวนะคะทุกคน รอแป๊บนึงอืม เสียงโทรศัพท์นะคะ เดี๋ยวครูรอต่อแถวจะไปขึ้นเครื่องบินนะ ถ้าใครเจอสถานการณ์แบบนี้ครูบอกเลยนะคะ ให้คุณเปลี่ยนวิธีคิดของคุณว่ามันจะมันจะรับใช้คุณได้ยังไงบ้างคุณชูสวัสดีค่ะ
Euh, oui, non.
<laughs> ขอบคุณค่ะ พูดภาษาไทยได้ด้วยนะคะ เขาพูดภาษาไทยได้นะคะครูต่อแถวเข้ามาแล้วกำลังจะเดินไปขึ้นเครื่องนะทุกคน เดี๋ยว
Avec mon agence Pôle emploi.
เอาวิธีที่ครูให้ไปกันแล้วกันเอาตามนี้นะคะ เอาวิธีที่ครูให้ไปเพราะว่าเดี๋ยวขึ้นขึ้นเครื่องแล้ว
Ouais, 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 ouais.
ครูจะ
Et ben, euh, ouais, ouais, on va faire
ครูจะแชร์ไม่ได้ เห็นชัดไหม
Bah ouais, tout à fait, mais je, pour l'instant, euh, voilà,
ถ้าคุณ ถ้าขึ้นเครื่องบินแล้วครูจะแชร์ให้ทุกคนไม่ได้นะคะ
Et puis
ก็เอาตาม นี้แล้วกันว่า
puis après,
เอ่อ
et après, ça veut dire être à
เอา สถานการณ์ นั้นอะมารับใช้คุณโดยคุณคิดเอ่อเปลี่ยนวิธีคิดว่าสมมติคุณไปเฉี่ยวชนเขาหรือเขามาเฉี่ยวชนคุณสมมุตินะคะ สถานการณ์แบบนี้ คุณก็เปลี่ยนเปลี่ยนให้มันรับใช้คุณยังไง ก็คือ คุณจะได้ระวังตัวมากขึ้น คุณจะได้ขับรถแบบมีสติมากขึ้นเห็นไหมคะมันมันทำให้เราอ่ะ
Ouais, ouais, ok.
กลายเป็นคนที่ระมัดระวังและรอบคอบมากขึ้นนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวครูกลับหน้ากล้องให้ดูสายการบิน Air France
Oui, oui, tout à fait. Non, non, bah non, non, non.
อื มเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูสายการบินที่ครูขึ้นนะคะ เขาเรียกว่า
Non, non, depuis, euh, depuis, euh,
ไหม
on bossait une moitié de semaine. On bossait une moitié de semaine.
อืม
Jusqu'au mercredi matin, on bossait à donf.
Air France นะคะ
Lundi, mardi, c'était à fond. Et mercredi, euh,
อ่ะทักทายมาเลยนะคะ ใครอยู่ในนี้ ทักทายมาได้เลยนะ
ouais, bah ouais, les, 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 les profs de Miami avaient
อ่าแล้วสถานการณ์ ไหนอีก เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่าง
toute la, toute la semaine.
นะคะ สถานการณ์สมมุติ
Je sais pas. C'est, c'est manque de, de, de fête, euh,
สถานการณ์ โดนบอกเลิกอะความรักอีกแล้ว นะคะ
je sais pas.
สมมุติโดนบอกเลิก คุณก็บอกตัวเองว่ามันดีที่จะทำให้คุณ คุณต้องการคนแบบไหน หรือมันดีที่ทำให้คุณคุณรู้ว่าเอ่อคุณได้กลับมารักตัวเองได้มากขึ้น
Ouais.
คุณได้คุณได้กลับมารักใช้ตัวเอง คุณได้กลับมาดูแลตัวเองนะคะ
Euh, ouais,
เวลาคุณถูกบอกเลิก คุณอย่าบอกว่าคุณเนี่ย
ouais,
เป็นเอ่
non.
อเป็นผู้โชคร้ายหรือเป็นผู้
Ouais, tu m'en as parlé un peu.
เป็น
Ouais.
เป็นความความไม่ความโชคร้ายความ เป็น
Non, je crois pas.
เอ่อผู้รับเคราะห์เลยก็ตามอย่าไปคิดตัวเองแบบนั้นนะคะ คุณจงบอกตัวเองว่าโชคดีละที่ฉันได้กลับมาดูแลตัวเอง โชค ดีแล้วที่
Mais oui, oui, non, mais on se, on se voit lundi soir, on se fait une pipe ou un truc.
ฉันได้รู้ว่าฉันไม่ ได้ชอบคนแบบ ไม่ได้ชอบคนแบบ นี้ โชคดีแล้วที่ทำให้คุณได้รู้
Mais euh,
เร็วมากขึ้นได้กลับมารักตัวเองไวมากขึ้นเห็นไหมคะ
ouais, très, Ouais, ouais, ouais. Non, je suis un- je suis
แล้วทำให้ตัวเองมีเวลาให้ตัวเองมากขึ้น
endormi dans le.
นี่คือการ การเปลี่ยนสถานการณ์ให้มารับใช้คุณนะคะ
J'ai- Je suis allé jusqu'au terminal un et après j'ai dû faire euh,
หรือ สมมติคุณทำกระเป๋าตังค์หาย อ่าไม่รู้
le bus et tout ça.
หล่นหายที่ไหนล่ะคุณก็ มันคุณก็เปลี่ยนความ คิดเปลี่ยนวิธีคิดโดยการ
Non, faut pas sortir et puis faut, faut pas être fatigué euh,
บอกว่า มันดี ที่ฉันจะได้รู้ว่า
la semaine.
สถานการณ์เนี้ยฉันจะได้ระวังตัวมากขึ้นฉันจะได้รอบคอบมาก
Je te vois lundi ou mardi.
ขึ้น ฉันจะได้ระมัดระวังมากขึ้นเห็นไหมคะ
Bon courage. Merci
หรือ สถานการณ์ไหนล่ะที่จะเอามารับใช้คุณสมสมมุตินะทุกอย่างคือการสมมุติทั้งนั้นไม่ว่า แต่ละคนก็จะเจอเหตุการณ์ไม่เหมือนกันสมมุติว่าโดนปลดออกจากงานคุณก็คุณก็ต้อง เปลี่ยนสถานการณ์ให้มารับใช้คุณแบบว่าบอกว่า ดีฉันจะได้เจองานที่คู่ควรมากกว่านี้อีก
Non, non, j'ai marqué faute professionnelle, moi.
ดีฉันจะ ได้งานใหม่ ที่ได้เงิน ได้เงินได้ค่าตอบแทนเยอะกว่านี้อีกและดีที่ฉันจะทำให้ฉันรู้ว่าฉันมีความสามารถ
Ouais, ouais,
มากกว่าที่จะได้รับงานนี้เห็นไหมคะมันจะทำให้คุณไม่ต้องไปจิตตกหรือว่าไป
ouais. Grandement, euh,
ไปคิดอะไรเกี่ยวกับว่าตัวเองโชคร้ายหรืออะไรก็ตามไม่ไม่เกี่ยวนะคะมันอยู่ที่วิธีคิดของคุณแล้วอยู่ที่วิธีจะเปลี่ยนให้มันมารับใช้คุณยังไงนะคะสถานการณ์นั้นๆเดี๋ยวครูกำลังเดินขึ้นเครื่องบิน ตอนนี้ ครูจะกลับบ้านแล้วนะครูอยู่ที่สนามบินชาร์ล เดอโกลที่ปารีสนะคะ อ่า ดูสิ รอขึ้นเครื่อง ครูก็จะเดินขึ้นเครื่องแล้วเดี๋ยวขึ้นเครื่องแล้วครูจะอ่าแชร์ไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่า ต้องหาที่นั่ง <laughs> นะคะ คนเขาก็มองนะคะ ใครเข้ามาแล้วทักทายนะคะทักทายได้เลยเดี๋ยวครูจะมาส่งพลังแบบนี้ให้ทุกคนอีก อ่าครูขึ้นเครื่องแล้วนะคะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะเดี๋ยวเอ่อใครมีคำถามก็ส่งเข้ามาทิ้งข้อความไว้ได้เลยนะเดี๋ยวครูจะเข้ามาตอบวันนี้ครูไปแล้วนะคะ มีคำถามไหมทักทายมาได้เลยนะคะ อืม เดี๋ยวครูจะขึ้นเครื่องแล้วเดี๋ยวครูให้ดู ครูอยู่หน้าประตูเครื่องบินละเนี่ยเห็นไหมเขารอขึ้นเครื่องกันละนะคะรอขึ้นเครื่องละ อ่ะเดี๋ยว เป็นหนุ่มๆฝรั่งเศสไหม อืมใครอยากได้แฟนคนฝรั่งเศสนะมาได้เลยขึ้นเครื่องแล้ว อืม Bonjour เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ เจอกันค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ